สองสาม
เย้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเบียร์ชินจัง
แล้วก็จะมารีวิวเบียร์ชินจังนี้นะคะ ก็เขาบอกว่าต้องมีฐานรองด้วยเป็นอย่างนี้นะ
มีน้ำแข็งด้วยนะคะ
น้ำแข็งด้วยสองก้อนนะคะ
สองก้อนแต่ว่าเอามาเยอะเพราะว่า
อยู่ตรงนี้เป็นบอกนี้นะ เดี๋ยวมาแกะกันเลยแกะเลยค่ะพี่ฟ้า
เดี๋ยวแกะกันเลยนะคะแกะตรงไหนวะ
อันนี้คือขี้นะคะ
แกะตรงนี้ปะ
มันต้องแกะง่ายๆพี่ซอมบอกแกะง่ายแกะง่ายปะ
โอ้ยแกะง่ายมาก
ไม่จริงอ่ะ
แช่แด
ทำไมแก้วมันน้อยกว่าในนั้น
ง เย้
ได้แล้วแล้วก็มีผงซองๆอะไรไม่รู้
แกะ หนึ่งอัน เขาบอกลืมน้ำเปล่า
เดี๋ยวไปเอาน้ำเปล่ามาก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
ค่ะก็จะมาพูดก่อนนะคะนี่ เขาบอกว่าต้องใส่ใช้น้ำเปล่าให้ถึง หนึ่งร้อยมิลลิลิตรก็คือขีดตรงนี้นั่นเองนี่ เห็นไหมไม่เห็นก็ไม่รู้ด้วยนะ แล้วก็มีซองผงอีกหนึ่งซอง ขั้นตอนมันก็มีอยู่สี่ขั้นตอนนะคะ ค่ะ ลำดับแรกก็ต้องมา
น้ำเปล่ามาแล้วเอาน้ำเปล่ามันจะมีขีดนะคะ
ขีดใส่ถึงหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
นี่ เดี๋ยวเขาเทนะ
นี่คือที่อะไรของมึง
เอาเทดีกว่า <laughs> นิดนึงนะ เทใส่ในจานนะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
เอ๊ะหนึ่งร้อยแล้วอีกนิดนึงนิดนึง
นิดนึงนะ
เอ๊ะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรแล้ว
อันนี้ก็คือหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะจะมีขีดให้นี่อย่างนี้
ไม่เห็นก็ต้องขออภัยด้วยนะ
เดี๋ยวเราก็ใส่เลย
ต่อไป ใส่ ใส่อันนี้เป็นซองซองผงผง ใช่ไหม
ใช่แล้วเขาเรียกว่า อะไรอ่ะผงชินจังเขาขอเทได้ไหมอ่ะ
อืมกลิ่นโคล่าชัดๆลองดมดู
เขาขอเทได้ปะ
อืม
เดี๋ยวเราก็จะมาเทกันเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่แน่ใจว่ามันจะฟูไหม คนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ต้องคนไม่ต้องอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องแล้ว เดี๋ยว
อุ้ยทุกคนดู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 
ดูนะคะ
ใส่แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้
นี่ฟ้ามาสูงเกินไปปะ
อุ้ยฟูมาแล้ว
กำลังจะฟูขึ้นมาแล้วนะคะ
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
กำลังจะฟูมาแล้ว เร็วฟูเร็วฟู
ต่อไป
ใส่น้ำแข็งเลยค่ะหนึ่งก้อน
ก็น้ำแข็ง สองก้อน
สองก้อนนี่นะคะตอนนี้ก็ท่วมเลยอ่ะ
ขอลองชิมไปทำก่อนละกัน
ฟ้าชิมก่อนนะเดี๋ยวเขาจะชิมต่อ
อืม
เป็นไงเป็นไง
มันโค้ก
อืม
มันเปรี้ยวๆเนาะ
เปรี้ยวๆอ่ะ เอาอยากกิน
เอ
อยากกินสีเหลืองๆอ่ะ
อันนึง อันนึงอันนึง
นี่ไงเขาขอกินนี่ได้ปะ
แล้วแต่ <laughs> มันหล่นใส่น้องเขาบอกว่าอยากสักโครกค่ะอะไรไหม
อร่อยนะคะเลมอนเอาโคลาโคลา
เออใช่มันหมด อืม รีวิวเบียร์ชินจังเป็นยังไงบ้างคะถ้าชอบใจอย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามหรือว่ากดแชร์ด้วย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ